มาใหม่เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะคะ ทุกคนชื่อชุดแสงแห่งภูตนะคะ ชุดก็จะมีมาพร้อมกับ AWM นะคะ ก็คือ skin สวยมากๆนะคะ ทุกคนชุดสวยแล้วก็เซ็กซี่มากๆนะ บอกเลยเดี๋ยวน้องพิงค์ลองกดเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะโห skin ปืนนี่คือแบบว่ามีคนเรียกร้องเยอะมาก แล้วก็มาพร้อมกับเอฟเฟกต์ดอกบัวโคตรเท่เลยทุกคน นี่ดู ป้าบน้องพิงค์กดให้ดูนะคะเห็นไหมบ้างว้าวนี่เลยครับ อันนี้เป็นชุดแสงแห่งภูตนะคะทุกคน ไง สวยเซ็กซี่มากอะทุกคนเหมาะมากเลยอะใคร ไม่มีนี่ ต้องจัดแล้ว ว้าวโอ้โหโคตรเท่เลย นี่ โอ้โหทุกคน AWM นะคะ นี่เวลเต็มสูงสุดนะคะ แบบนี้สวยมากเฮ้ยสวยจริงอะสวยมาก สวยมากอะ ที่เหลือก็จะเป็นอันนี้อะไร เครื่องร่อนนะคะ มีเครื่องร่อนด้วยโอ้โหเท่มากอะกระเป๋า นี่กระเป๋าสีม่วง นี่ก็จะเป็นพลอย ที่เหลือก็จะเป็นพวกของตรงของแต่งนะคะ แล้วก็อุ๊ยระเบิด มันเขียนอัพได้ด้วยนะระเบิดอะในนี้ไม่เห็นขึ้นในอัพเลย นะเขียนว่าระเบิดอัพได้โอเค ก็จะมีเท่านี้นะคะ ทุกคนก็สามารถจัดกันได้เดี๋ยวขอกดให้ดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งที ปั๊ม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 โอ้โหได้ Smoky Bite มาหนึ่งแท่ง <laughs> smoke นี่เอาอีกสักหนึ่งไป ปั๊ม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 มีส่วนลดอยู่นะคะโอ้โหได้อีกแล้วของดี ขออีกที อุ๊ย เรามีส่วนลดอะ0 UC อุ๊ยได้เพชรมาแล้ว 540 นี่ทุกคนปืนนี้ทุกคนก็จะมี AWM นะคะนี่แบบ ปกติเลยเวล1นะคะเสร็จแล้วนี่เอฟเฟกต์พิเศษ การกำจัดนะคะแล้วก็เอฟเฟกต์ระเบิดนะคะโอ้ขั้น3ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอก <laughs> แล้วก็เวล4ก็จะเป็นประกาศ กำจัดนะคะนี่สวย5ก็จะเป็นเอฟเฟกต์โจมตีแบบนี้นะคะทุกคนโอ้โหนี่รูปลักษณ์สูงสุดจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มี loot box ให้เราด้วยอ๋อ loot box จะเป็นแบบว่า ฮันนี่นะฮันนี่นะ <laughs> อยู่วะ